ทุกคนและแล้วเราก็มาถึงน้ำตกเต่าดำนะคะ เราเจอแมวเหมียวที่พี่จองอุ้มด้วย เราขออุ้มนางหน่อย น่ารักทุกตัวเลย แล้วก็ขอถ่ายรูปก่อนจะลงน้ำตกนะคะ สองสักสามสามสามสี่ แชะ
นึกถึงตอนนั้นเธอหันมา ใจของฉันนั้นสั่น ทำได้แค่เพียงหลบตา ยิ่งตอนที่เธอ
ขณะลงนะ
ลงร้อยเมตร
ยิ้มมา
ทุกคนหนูยังพูดผิดพูดถูกเลย
ทำเอาฉันร้อน
ขึ้นสองร้อย
<laughs> มันได้ดู
ไม่ลง
แต่ตอนเนี้ย
ตามภาพเนาะ
เธอรู้มันบ้างหรือเปล่า
ดูเอา
นั่งจ้องแต่เบอร์ของเธอ แล้วก็มองเมื่อวางสายไป
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราเจอใครทุกคน โชคดีจังในป่าก็เจอ
มองแล้วก็ฝันไปไกลว่าในหัวใจ เธอก็มีฉัน
สวัสดีค่ะ
เธอทำให้ฉันหวั่นไหว
อ้า เราเจอคน
ถึงแม้ว่าฉันจะหลับ
ทุกคนดีใจมากเจอพี่อากับพี่แพท ที่เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ และเราก็มาเจอวิวอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนก่อนที่จะลงเต่าดำสวยไหม
เต่าดับ
ขอแชร์ภาพสักหน่อย
มองตาฉันบ้างได้ไหม
แล้วเราก็
ใครคนหนึ่งอยู่ใน
ไป เดินต่อ
นั้น คนที่ฉันรักเขาจะหมดหัวใจ
ลงอีกสองร้อยเมตรค่ะ
ไม่ได้แค่เหงาแค่หัวใจมันลอยก็เสียงบอก รู้ไหม รักเธอนะ
Feel so right, baby. But why did you keep attack like that, baby? Well, let's get it on. Keep attack, keep attack, baby. Bring it on. Uh-huh. Yeah, baby, you and me, let's get it on.
ไม่ใช่อ่อนไหวหรือเพ้อใจ แต่ก็ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะใจเรียกร้องถ้าไม่มีใครขอจองมาเกี่ยวข้องกันได้หรือเปล่า
อาการคนขาอ่อนมันแบบนี้นี่เอง
ให้ฉัน ได้ยิน ในใจ นั่งจ้องแต่เบอร์ของเธอ
ทุกคนและเราก็มาถึงน้ำตกเต่าดำเย
แล้วก็มองเมื่อวางสายไป้
ตามรอยพี่จอคัลแลนสำเร็จ
มองแล้วก็ฝัน
ทุกคนสวยไหมคะ
ไปไกลว่าในหัวใจ
เต่าดำ
เธอก็มีฉัน เธอทำให้ฉันหวั่นไหวถึงแม้ว่าฉันจะหลับตาเก็บไปฝัน
ทุกคนต้องมานะคะ น้ำตกเต่าดำสวยมากๆทุกคน เห็นไหมสวยไหมคะ เย้สำเร็จ หนูขอถ่ายรูปกับเต่าดำหน่อย ขอลงน้ำแล้ว ใส่หมวกพี่จองไปนะคะทุกคน ตัวเปียกได้นะไอหมวกห้ามเปียก หมวกพี่จองห้ามเปียกนะทุกคน รักเขา น้ำเย็นมากนะคะทุกคน มาช่วงฤดูฝนแต่ไม่เจอ เจอฝน โชคดีมากๆ เย็นสดชื่นมากทุกคน ได้น้ำสระผมด้วยพอลงมาเหงื่อท่วมตัวเลย สวยไหมคะทุกคนทุกคนต้องมานะ แล้วเราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็ขึ้นดูสภาพตอนขึ้นนะคะทุกคน ขาลากเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยกว่าตอนลงอีกแล้วเจอกันใหม่นะ